สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ วันนี้ทางเรามีข้อมูลที่ดีและก็มีประโยชน์กับทางท่านผู้ชมทางบ้านมากครับ ก็คือเราจะนำวิน มาผ่าให้ท่านผู้ชมเห็นไส้ในนะครับ ระหว่างวินของ Hi-Winch X 18,000นะครับ แล้วก็วินขนาด 17,500 ปอนด์ทั่วๆไปในท้องตลาดครับ
Wow!
ท่านผู้ชมครับหลังๆนี้ลูกค้าเริ่ม มาถอดวินออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนวินใหม่ เริ่มมีทยอยมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ คำถามก็คือแล้วทำไมจะต้องถอดวินเก่าออก แล้วก็ติดตั้งวินใหม่เข้าไปครับ แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ การเปลี่ยนวินใหม่ก็จะต้องเริ่มต้นเสียสตุ้งสตางค์ใหม่ ซึ่งการเปลี่ยนวินแต่ละครั้งนั่นไม่ได้หมายถึงตัววินอย่างเดียวครับ ก็จะหมายถึงงาน เรื่องของการค่าแรงช่างในการติดตั้ง แล้ว ความเสี่ยงที่จะเปลี่ยนวินใหม่นั้นจะดีกว่าเดิมจริงหรือไม่ครับ แน่นอนครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ บางคันเนี่ยนะครับ ที่ใช้งานวินจริงๆเนี่ยนะครับ ก็ ต้องซื้อวิน 3-4 ตัวนะครับ ไม่ได้หมายถึงลูกค้าท่านนั้นรวยนะครับ เพราะว่าใช้แล้วมันใช้งานไม่ได้นั่นเองครับ แต่ก็แน่นอนครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ ก็จะมีบางท่านก็บอกฉันก็ใช้ยี่ห้อนี้มาตั้งนานแล้ว ก็ไม่เห็นเกิดปัญหาอะไร ให้เห็นนะครับ แน่นอนครับท่านยังไม่เจอสถานการณ์จริงจัง หรือต้องใช้วินอย่างหนักหน่วงนะครับ เช่นไปเจอพายุเข้าฝนเทกระหน่ำอันนี้ท่านจะวินทั้งวัน หรืออาจจะจมมิดก็จะเกิดอาการของตัววิน เกินกำลังและจะส่งผลไปที่ตัววินของเรานั่นเองครับ ดังนั้นในคลิปนี้ทางเราจะเน้นไปทางลูกค้าที่ต้องการใช้วินอย่างจริงจังนะครับ ไม่ใช่วินแต่งให้สวยๆอย่างเดียวนะครับ จะมุ่งไปที่ลูกค้าที่ใช้วินอย่างจริงจังนะครับ เช่นวินดึงไม้ วินในรถยก หรือวินกู้ที่ใช้งานอย่างต่อเนื่องหรือเกือบทุกวันนะครับ เราจะเน้นไปตรงนี้ให้ท่านมีข้อมูลเพียงพอ เราจะได้เสียงบประมาณในครั้งเดียวแล้วใช้งานได้ยาวๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าบางท่านโดยเฉพาะรถที่ดึงไม้เนี่ยครับ บางท่านซื้อวินถึง 10 ตัวก็มีเลยทีเดียวครับ ดังนั้นวันนี้เราจึงนำวินตัวอย่างที่ลูกค้ามาถอดที่เราและเปลี่ยนที่เรานะครับ มาผ่าให้ไส้ในให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่า วินในแต่ละรุ่นแต่ละตัวนั้นไส้ในมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แต่ว่าจะเน้นไปทางวินใหญ่ก่อนนะครับ ในคลิปหน้าจะเป็นวินขนาดเล็กลงมาก็คือ 12,000 ปอนด์นะครับ เรามาดูว่าขนาดวินใหญ่แล้วเนี่ยยังได้ลักษณะแบบไส้ในเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับ หลังจากเราผ่าวินมาแล้วเนี่ยครับท่านผู้ชมจะเห็นหัวใจสำคัญของตัววินว่าเป็นอย่างไร เมื่อเราเห็นภาพจริงแล้วนั่นนะครับท่านผู้ชมครับ จะทำให้ ไม่ว่าผู้นำเสนอจะอธิบายอย่างไรก็แล้วแต่นะครับไส้ในนี้จะไม่มีใครแกะให้ท่านดูนะครับ ดังนั้นท่านจำเป็นจะต้องเริ่มต้นศึกษาจากจุดนี้เป็นสำคัญนะครับ จึงจะเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม และมีประโยชน์กับท่านมาก และทำให้เราเสียเงินครั้งเดียวครับ ท่านผู้ชมทางบ้านครับ วันนี้ผมมีรีวิว วินให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ชม 2 รุ่นนะครับ นะเพื่อ ท่านผู้ชมจะได้มีข้อมูลประกอบ ในการพิจารณาซื้อวินสักตัวหนึ่งนะครับ ในที่เป็นวินใหญ่นะครับ ถือว่าเป็นวินใหญ่ในบ้านเรานะครับ ก็คือตัว ที่1นะครับ เป็นวินขนาด 17,500 ปอนด์นะครับ นะ ส่วนตัวที่2เป็นวินขนาด 18,000 ปอนด์ของ Hi-Winch ภายรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยนะครับ ผมจะให้ดู ก่อนว่า มอเตอร์มันต่างกันขนาดไหนนะครับ เรามาดูมอเตอร์ตัวที่ 1 ก่อนครับ ตัวนี้เป็นตัว 17,500 ปอนด์ 17,100 ปอนด์ อันนี้หลักไฟนะครับ 3 หลัก อันนี้หลักดินนะครับ หลักไฟ จากนี้ถึงนี้เท่านี้นะครับ ส่วนอันนี้หลักไฟของ Hi-Winch X8 นะครับ จากนี้มาถึงนี่ครับ ความยาวนะครับ
Wow!
นะอันนี้หลักดินเหมือนกันครับ เรามาดูไส้ในกันว่า มอเตอร์ ไส้ในได้อะไรมาบ้างครับ สักครู่ครับ เราก็ ถอดออกมานะครับ เป็นหน้ากากชั้นที่1นะครับ คราวนี้มาดู แกะดูไส้มอเตอร์ครับ ว่าทุ่นหน้าตาเป็นอย่างไรครับ เราทีนี้มาดูทุ่นนะครับ เรามาดูกันทีละ step นะครับ ซองถ่าน เป็น สังกะสี นะครับ สังกะสีอ่ะทีนี้มาดูขนาดของทุ่นกัน นี่คือทุ่นของตัว 17,500 ปอนด์ ครับ 17,000 นะครับ โอเค คราวนี้ เดี๋ยวเรา มาเปิดตัวที่2ก็คือทุ่นของ Hi-Winch นะครับ ตัว X 18,000 ปอนด์นะครับ ตัวเลขมากกว่า 500 ปอนด์นะครับ มาดูฐาน อันนี้ฐานชุดฐานของ Hi-Winch นะครับ ในรุ่น X 18,000 นะครับ คราวนี้มาดูทุ่นครับ ฟาบ ออกมาแล้วนะครับ นี่คือทุ่นของ2รุ่นนี้เทียบกันนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นวินใหม่ทั้งคู่นะครับ นะส่วนปลายเป็นแบบเขี้ยวนะครับ นะเป็นแบบเขี้ยว แล้วก็ส่วนของ Hi-Winch เป็นแบบเฟือง ไม่เหมือนกัน คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรื่องขนาดของ ไส้ในครับ ไส้ในตัวความปลอดภัยนั่นก็คือเรื่องของเบรกครับ คราวนี้มาดูเบรกครับ ตัวนี้สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ ทุ่นเล็กแล้วเนี่ย ก็ถ้าหากว่ามอเตอร์ไหม้มันก็ รถก็ ถ้าเบรกดีมันก็จะคาเนินอยู่อย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าหลังจากมอเตอร์ไหม้ไปแล้วเนี่ยนะครับ ตัวที่สำคัญที่ทำหน้าที่ต่อนั่นก็คือเบรกของตัววินนะครับ จะต้องแขวนรถได้นะครับ ไม่ให้ไหลลงมาข้างล่างนะครับ เพราะว่าบางครั้งเบรกเท้าไม่อยู่ด้วยเนี่ย แล้วเบรกวินไม่มีอันนั้นคืออันตรายครับ เรามาดูเบรกครับเจ้าตัว 17,500 ปอนด์กันครับ โอ้หล่นดังก๊ก นี่คือหน้าตาเบรก ของเจ้า 17,500 ปอนด์มีชิ้นล่างอีกไหม มีแค่นี้เอง เนี่ยมีก้อนแค่นี้เองครับ แล้วข้างในมีอะไรอีกไหม มันต้องอีกชิ้นหนึ่ง
ไม่มี
มันต้องเสียบเข้ากับตัวนี้ ไหนลองเสียบเข้าสิ อ๋อ ปลายลิ่มจะเป็นแบบนี้ นะ เป็นแบบลิ่มนะครับเสียบเข้าไป นี่ครับ คราวนี้ลอง เอาทุ่นของ Hi-Winch ใส่เข้าไป จะใส่ไม่ได้นะครับนะติดครับ ดังนั้นถ้าหากว่ามีคนบอกว่า วินมันก็มาจากจีนเหมือนกัน อะไรใช้ด้วยกันหมด ไม่ถูกต้องนะ
อย่างไรก็ดีก็มีบางยี่ห้อบางรุ่นนั้นเบรกเหมือนกับของ Hi-Winch นะครับ แต่กลับเบรกแตก อันนั้นผมเข้าใจว่าน่าจะเรื่องของวัตถุดิบที่ใช้นั่นเองครับ
คราวนี้มาดูตัว เบรกของ Hi-Winch ครับ แม่มยกออกมาแล้วเอามาวางที่พื้น พร้อมถ้วย คราวนี้มาวางคู่กันครับ เสียบเข้าไป นะครับ ทุ่นของวินจะ เวลาประกอบมันก็จะอยู่ท่านี้นะครับ แล้วก็เอาเบรกของตัวนี้ที่จริงมันต้องแกะตัวนี้ออกแต่เราไม่แกะครับเราเอามาวางคู่กันนะตั้งตะแคง หัน ให้เห็นตัวเบรก นี่ฮะทำท่าแหย่เข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้ อ๋อมันแหย่คนละฝั่ง โอเคไม่เป็นไร นี่คือความต่างที่ท่านผู้ชม ควรจะพิจารณานะครับนี่คือทุ่นเอามาวางประกอบคู่กัน ที่เป็นกระบอกนะครับ โอเคนี่กระบอกนะครับ แล้วก็อันนี้ของ 17,500 ปอนด์นะครับ โอเคระวังกิ๊บหาย นี่คือความต่างนะครับความยาว ของกระบอกเอากระบอกมาไว้ตรงนี้จะได้มองเห็นความชัดนะครับ เอาประกบให้ชนกันเลยขอบนะขอบนี้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นยังครับ ดังนั้นถ้าท่านผู้ชมไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับแนะนำให้ วัด จากกระบอกเนี่ยนะครับมาถึงขอบนี้ก่อนนะครับเนี่ยจากขอบนี้ถึงขอบนี้นะถ้าท่านผู้ชมไม่มีความรู้เลยนะครับอันนั้นจะเป็นตัวบ่งบอกความยาวของทุ่นมอเตอร์แต่บางครั้งบางรุ่นก็จะมียาวแบบนี้นะครับแต่ไส้ในมีแค่นู้นนะอันนี้ก็จะมีอีกนะฮะอันนั้นก็แล้วแต่ดวงแหละครับนะ
คราวนี้เราจะผ่าวินล็อกของทางเราเองนะครับ เป็นวินขนาด 13,000 ปอนด์เพื่อจะได้เทียบขนาดของทุ่นมอเตอร์ กับวินขนาด 17,500 ปอนด์ครับ
เทียบเจ้าวินล็อก 13,000 ปอนด์ซึ่งเป็นตัวที่ถูกที่สุด ของเรานะครับก็คือราคารุ่นสลิง 14,500 บาท เราจะลองมาแกะดูทุ่นข้างในของไอ้เจ้า ตัวล็อกของเราตัวนี้นะครับคู่กับตัว 17,500 ปอนด์เบื้องต้นเอา กระบอกไปวางคู่กันเงี้ย นะจะใกล้เคียงกันมากครับ ลองเอาทุ่นไปวางข้างบนนู้นครับ นี่ฮะ จะใกล้เคียงกันมากเลยทีเดียวครับคราวนี้เดี๋ยว โอเคทีนี้มาเปิดดูทุ่นกันครับ แอนจะเห็นว่าทุ่นเล็กครับล็อกเราหมื่นต้นๆจะเป็นทุ่นเล็กนะครับ คราวนี้ถอดทุ่นออกมาครับ มาวางคู่กับตัว 17,500 ปอนด์ โอ้โห เอาเหล็กให้เสมอกัน เท่ากันเป๊ะเลยครับ ให้ท่านผู้ชมเวลาดูวัดแรงม้านะครับ ต้องวัดจากเหล็กขอบเหล็กถึงขอบนี้นะครับ นี่นะขอบนี้ถึงขอบนี้ อันนี้คือม้าที่แท้จริงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เหมือนกันนะเอาทุ่นใหญ่นี้ไปวางคู่ เดี๋ยวข้างบนมันจะเข้า นี่ จะเห็นว่าความต่างเนี่ยครับ นะก็คือต้องวัดเหล็กเฉพาะเนื้อเหล็กเท่านั้นมาถึงนี่นะครับ จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยครับ ส่วนที่เป็นถ่านนะครับ ตัวนี้วินล็อกนะครับยังใหม่กิ๊บเลย นะยังไม่ได้ผ่านการใช้งาน ส่วนนี้ใช้มาบ้างแล้วนะ 17,500 ปอนด์ท่านผู้ชมสังเกตที่ถ่านครับ จะเห็นว่าถ่านนะก็จะเป็นซองของ สังกะสีเหมือนกัน แต่ความโตของถ่านนะครับ ความโตของถ่านนะครับ ก้อนถ่านตัวนี้ครับกับก้อนนี้ตัวนี้ของล็อกยังใหญ่กว่านะแล้วก็จะทำส่งผลให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ดีกว่า เมื่อกระแสไหลผ่านได้ดีกว่าแน่นอนครับ พลังของตัวมอเตอร์ก็จะมากกว่านั่นเองครับ มาดู เบรกครับ เบรกของล็อกนะครับ ว่าหน้าตาเบรกของล็อกซึ่งราคา10,000 กว่าบาทเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร จะเห็นว่าล็อกถึงแม้จะเป็นวินถูกเบรกก็จะเป็นตัวเดียวกับของ Hi-Winch นะครับ มาวางคู่กันครับ เบรกของ Hi-Winch นี่คือความต่างของเบรกของล็อกกับเบรกของ Hi-Winch นะครับ เบรกล็อกจะเล็กกว่าเล็กน้อยเพราะเป็นวินเล็กนะครับเบรก18,000จะใหญ่กว่า แต่ว่าใช้ด้วยกันได้ครับ ดังนั้นนะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับท่านผู้ชมทางบ้านจะต้องคำนึงเรื่องของอุปกรณ์เหล่านี้ให้เป็นสำคัญนะครับอย่างอื่นไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ นั่นคือเรื่องของขนาดของมอเตอร์นะครับ นะ ทุ่นจะต้องใหญ่พอครับแต่บางครั้งทุ่นใหญ่ก็ไม่มีแรงก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีซะทีเดียวมีนะครับแต่ว่าอันนั้นก็คือน้อยครับส่วนน้อยว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ทุ่นความใหญ่ยาวของทุ่นเนี่ยจะสำคัญมากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดวินมันน็อกก็ส่วนตัวนี้นะครับที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าจะน็อกนะรวมทั้งรีเลย์ด้วยน็อกเมื่อน็อกแล้วเนี่ยครับท่านผู้ชมครับตัวเบรกจะต้องทำงานต่อนะครับ เบรกท่านจะต้องแขวนรถได้เพราะบางครั้งเบรกเท้าไม่อยู่ นะถ้าเบรกเท้าไม่อยู่เบรกวินก็ไม่อยู่อันนั้นคืออันตรายเป็นอย่างมากในรถของท่านครับรวมทั้งครอบครัวของท่านด้วยนะครับ นะเบรกนี่อันนิดเดียวเองฮะเอามาวางคู่กันนะเอาประกบแล้วก็วางคู่กันวินใหญ่ด้วยกันเอาประกอบเข้าไป และนี่คือหน้าตาเบรกที่เรามาประกบคู่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นเบรก Hi-Winch 18,000 ปอนด์นะครับ ส่วนในตัวนี้เป็น winch เบรกของล็อกนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น winch เบรกของตัว 17,500 ปอนด์ ดังนั้นครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ อันนี้หมายถึงชีวิตของท่านนะครับ ที่ต้องไปเข้าป่านะครับ อันตรายนะครับ ถ้าเบรกไม่แข็งแรงพอนะครับ ดังนั้นเวลาท่านซื้อวินนะครับ ถ้าเป็นไปได้ เราจะต้องขอคลิปผ่าแบบนี้นะครับ เพื่อดูขนาดของไส้ในของมอเตอร์นะครับ นะจะวินจะคุณสมบัติสเปคดีแค่ไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือหรือคำอธิบายการ present ของผู้นำเสนอนะครับ ถ้าจะต้องขอแกะแบบนี้ออกมานะครับ ให้รวมทั้งเห็นตัวเบรกแบบนี้ แล้วก็ทดสอบ เบรกให้ดูด้วยนะครับ ก็คือการแขวนรถนั่นเองครับ การถ้าเราไม่รู้อะไรเลย ไม่มีแกะให้ดูวิธี2ข้อที่ท่านจะทำได้ดีก็คือ 1 ก็คือเบรกรถล้อตายบนปูนนะครับ ในรถกระบะนะครับ ไม่ใช่รถเล็ก เบรกให้ล้อตายทั้ง4ล้อนะครับ แล้วก็กดรีโมทลากออกไปนะนี่วิธีที่1นะครับ วิธีที่ เรื่องความปลอดภัยท่านจะต้องนำรถเนี่ยนะครับ ไปแขวนบนขื่อครับหรือบนต้นไม้ด้วยการยก หัวรถเนี่ยให้ขึ้นขึ้นลงลงแล้วปล่อยเป็นระยะระยะนะครับ กดไป1ปื๊ดแล้วก็ปล่อยไว้ คาไว้อย่างนั้น แล้วกดปื๊ดคาไว้อย่างนั้น แล้วก็ ยกลงปล่อยลงครับเหมือนรถยกนะครับ ลงทีละจึ๊กทีละจึ๊กนะครับ ดูว่าเบรกนั้นทนได้หรือไม่ อันนี้คือคลิปของ ที่ท่านแนะนำให้ขอ2ข้อนี้ครับ อันนี้คือ สำคัญมากๆเลยครับ ก็หวังว่าความรู้เบื้องต้นในนี้จะ ท่านผู้ชมจะได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ